ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังอัมหากังกิปเมวสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปัญญารโสยถาอิจิตังปฏิตังมะมะกิปเมวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยถาสัพพาอิติโย วิวัต
จัน
ตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเมภวะตุอัน
ลารายโย
สุขีเทคายุโกภเวอภิวาทนาสีเลสนิจ
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏ
ทาน
ติอายุวันโนสุขัง พลันติงอัทาสิเมงอากาสิเมยาติเมตตาสขัง
จะเมเป
ตานังทักขินังทาชาปุเพกตมโนสรังนาหิรุนังวา
โส
โกวายาวัญญาปริเทวนานาตัง
เป
ตานามาทายาเอวังเตทันติญาตโยงอายัญจะโค
ทักขินา
ทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีคราตังหิตายาสัพ
ทานาโส
อุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตังอุลาราพลัญจะภิกขุ
นามโน
ปะเทนังอัมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติมยาปุญญังปสุตังอนาปกันติอัทาสิเตอากาสิเต
ยาติเม
ตาสขาจะเตเปตานังทักขินังทัชชาโปเพกตมโนสรังนางอิรุนังวา
โสโกวาย
ยาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายาเอวัง
ติ
ทันติญาตโยงอายัญจะโคทักขินาเทนาสังคัมหิสุปฏิ
ทิตา
เทคราตังหิตายาสถานะสวงอุปกาปฏิโสญาติธรรมโมจะอายัง
นิทา
สิโตเปตานะปูชาจักตังอุลาราพลัญจะภิกขุนมโน
ป
นางตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติตยาปุญญังปสุตังอนาปกันติอัคโตเว นานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเคพุทเท
ปัสสันนานัง
ทักขิเนยเยงอนุตตเรงอาเคธัมเมปสัน
นานัง
วิราโคปัสเมสุเขงอาเคสังเคปสัน
นานัง
ปุญญาเขเตงอนุตตเรงอาคาสมิงทานังตถตัง คังปุญญังปวัฏติอาคังอายุจวันโนจยโสเกติสุขัง อาคาสทาตาเมธาเวงอาคธรรมสมาหิโตเขมรโพโตมนุโส อาคาปะโตปโมทติติ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ